สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I am not I am รายการที่จะเหวี่ยงคุณออกจากจุดศูนย์กลางของตัวเอง วันนี้ผมโบต้า ขออาสาพาทุกท่านไปพบกับผู้ร่วมรายการท่านแรกได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมโบ๊ทกลวัฒน์ครับ ก็สาเหตุที่ผมมารายการเนี่ยครับ เพราะว่า ผมอ่ะไม่เข้าใจแฟนผมเลย คือแฟนผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรช้ามากนานมากอย่างเช่นออกมากินข้าวด้วยกันเนี่ย ผมใช้เวลาแต่งตัวแค่5 นาที แต่ผมออกมารอเขาเป็นชั่วโมงพี่ คือผมไม่รู้ว่า อะไรมันยากขนาดนั้นแต่มันนานขนาดนั้นแค่มาให้ตรงเวลาครับ เนี่ยก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมมารายการเนี่ยครับ
เออ งั้นถ้าทางรายการมีภารกิจให้น้องทำเนี่ย น้องว่าน้องจะไหวไหม
ได้พี่ผมสบายมากพี่
งั้นพรุ่งนี้เช้าเราเจอกัน
โอเคครับได้ครับ ครับผม
Morning ครับ
อ๋อ ครับ คุณต้องย้ายห้องเพื่อทำภารกิจ ต้องเดี๋ยวนี้เลยเหรอพี่ ต้องย้ายห้องด้วยเหรอเนี่ย นอนก่อนได้ไหมพี่ โอ้โห อยู่ไหนอะพี่ พี่บอกผมหน่อยก็ได้ โคตรร้อนเลย
นะ
เข้าเลยป่ะพี่
ได้เลยครับผม
ครับ โอ้โห โคตรสะอาดอะพี่ ให้ผมอยู่จริงเหรอ มัน work จริงใช่ไหมพี่ นี่ผมลงทุนมากเลยนะเนี่ย ผมทักไปยังไม่ตอบเลย ใครอะพี่ ซองมาอีกแล้ว ภารกิจวันที่1อาบน้ำแต่งตัวให้สวย แล้วก็ แว็กขนขาเลยเหรอพี่ เอาทิ้งดิ ได้พี่ได้ งั้นเดี๋ยวรีบอาบน้ำก่อน พี่อยู่ถ่ายก่อนอาบน้ำก่อน ไป ต่อไป ไปแว็กขน
ให้มันเดินไปเลยให้มันเดินไปเลย
ทางนี้เหรอพี่ พี่ต้องสูงแม่งเดินยากว่ะ ทำอย่างนี้แม่ง เข้าใจผู้หญิงได้จริงๆเหรอ พี่ผมไม่ไหวนะผมโบกรถละ ไม่ไหวละ ครับ มาจากรายการ I am not I am
ค่ะนั่งเลยค่ะ
ครับผม คนส่วนใหญ่มาแว็กแล้วเขาลองไหมพี่โอ๊ย
อุ้ย โอ๊ย อ้อ
แค่ทาก็เจ็บแล้วโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อุ้ยรู้สึกยังไงอ่ะพี่ก็ แม่งโคตรเจ็บพี่ คือ ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมว่าคงไว้ ไปเลยอ่ะคงไม่มานั่งแว็ก เจ็บมากแล้วก็แต่มันก็เนียนนี่นะ ผ่านไปภารกิจหนึ่งแล้วครับเดี๋ยว ไปช้อปปิ้ง ครับผม ร้านนี้เหรอพี่ แล้วผมจะเลือกเป็นเหรอพี่ ฮะมั่วเลยเหรอ ได้พี่
อันนี้อะไร
เชี่ยมากวันนี้พี่ โคตรเยอะใครจะเลือกถูก ยังไง พี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คือจะมาซื้อที่มาร์กหน้าครับพี่
มาร์กหน้าตรงนี้เลยค่ะ เลือกเลยค่ะ มีหลายแบบค่ะ
มันต่างกันยังไงอะพี่
แต่ละสีใช่ไหมคะ สีชมพูจะช่วยให้กระจ่างใสจ้ะแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวนี่นะจะช่วยไอ้สีขาวกับสีเหลืองนะจะช่วยให้ใบหน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ น้องชอบสูตรไหนไม่ทราบเอ่ย
ผมต้องเอาแบบไหนอะพี่ เอาตามใจผมเลยนะ
ตามใจผมเลยนะ อ่า
ไหนจะมาร์กหน้าแล้วผมขอ ถ่ายเหมือนอัพลง Socialcam นะพี่นะ นะโอเคครับไหนมีโอกาสทั้งที ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ มาดูครับวิธีมาร์กหน้าที่ถูกต้องเขาทำมันอย่างนี้ครับผม หนึ่งก็แกะซองมาตามปกติครับ แกะออกมาปึ๊บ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 ดูของที่อยู่ข้างในหน่อย จะอุ้ย จะเป็นน้ำเหนียวเหนียวครับ ได้เรียบร้อยครับผม แล้วเราก็ ปึ๊บ นอนนะพี่ เดี๋ยว ถ้าออกไปปิดไฟด้วยนะ ฮะอยู่ทั้งคืนเลยเหรอ ผมนอนเถอะ ใครอะพี่ ภารกิจเหรอ ภารกิจที่สอง อาบน้ำแต่งตัวผมต้องแต่งหน้าด้วยเนี่ย ทำเล็บ โอเคพี่ แต่งไงอะพี่แม่งเยอะแยะเลยผมแต่งเป็นไหมเนี่ยมั่วเลยนะ มีแบบมีภาษาไทยไหม เห็นบ่อยเห็นบ่อยนี่ โอ๊ยเลอะว่ะ ว้าว ไม่ได้ว่ะ ป้าบ Oops. โอเค
สวัสดีครับ
มาจากรายการ I am not I am ครับ
ครับผม
ครับเขามีภารกิจให้ทำเล็บครับ
จะเป็นแบบเล็บ PVC ที่สาวๆเขาชอบต่อกันแบบว่าเร็วๆแล้วก็สวยทันใจ
ครับ
เนาะ เคยต่อบ้างไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
จ้ะ พอเราทำอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจนะว่าทำไมผู้หญิงไม่มาทำเล็บโคตรนานเลยว่าแต่ละคน
ฮัลโหล แป๊บนึงทำเล็บอยู่
อะไรก็ถือข้างนี้ทำไง
ได้ครับผมครับ โอ้ยพี่ แม่งโคตรง่วงเลย ตะกี้หลับไปประมาณ18ตื่นได้ ก็ต่อไปไปดินเนอร์กับแฟนครับ ไปดีกว่าไป เอา สเต็กไก่ซอสพริกไทยดำ ครับผม
แล้วรองเท้าเมื่อยไหม
เมื่อยดีสูงมากเลยอ่ะ
นี่เราก็ใส่ส้นเตี้ยมาเตี้ยกว่าเดิมเยอะ
ไม่ได้เป็นผู้หญิง
บาย
ฟังไหม
ก็เอาของไม่ได้แล้วดิ
ฮะ
โบบอกโทรตีไม่ได้
เออเนี่ย ไม่เจอตั้งหลายวันพี่โอ้มาทั้งที อ๋อไม่เป็นไรพี่แค่เจอแป๊บเดียวยังดีรีบไปดีกว่าพี่ไปทำให้จะเสร็จจะได้กลับไปหาแฟนแล้วคิดถึง ครับก็วันนี้นะครับก็ที่ทำมาทั้งหมดวันนี้เหนื่อยมากเลยครับก็ได้เล็บที่สวยงามแต่หยิบจับของลำบากโคตรได้เจอแฟนที่ไม่ได้เจอมาตั้งนานแต่ได้เจอแค่แป๊บเดียวเอง ก็ วันนี้ผมไม่ไหวอะพี่นอนดีกว่า นอนดีกว่าปิดไฟด้วยพี่ เสร็จแล้วไปอะพี่เดี๋ยวอบผมอีกจะไปเรียนทันไหม มา อบไอ้น้ำครับมา ปวดฉี่อ่ะ ไอพี่เข้าห้องน้ำ เขาไม่ให้เข้าอ่ะไม่ให้ลุก เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอ้ยเมื่อกี้ทำเสร็จมาผมทำทีเดียวผมยังเบื่อแล้วคิดดูผู้หญิงแม่งทำทุกอาทิตย์ทำไปได้ไง ไปเถอะพี่ไป ตอนนี้เดินก็มาถึงในมอตะกี้เดินเข้ามาคนมองเต็มเลย ไหนๆวันนี้มีได้ข่าวมีเลือกตั้งพอดีก็เดี๋ยวเดินไปเลือกตั้งก่อนเลยค่อยไปเรียนแล้วกัน โอเคครับ ผมนายกลวัฒน์พร้อมเลือกตั้งแล้วครับ นี่ครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงมันใส่ไปได้ยังไงเดินลำบากชิ อันนี้จริงๆสายแล้วนะฮะแต่วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ไหวจริงๆ ไม่เป็นไรพี่ผมยอมสาย พี่ผมเขาเรียนก่อนนะ เอาข้าวหมกไก่ทอดครับ
ป้าจำไม่ได้เลยวันนี้ ของเจียว
รายการตามติดชีวิตเหรอ
เดี๋ยวผมไม่ผ่าน แกะไม่ได้พี่ตัวเองแกะให้เขาหน่อยดี
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อโบตี้
อ๋อนึกว่าชื่อ Google
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเธอมีทุกอย่างที่เราต้องการอ่ะ
เขิน
อันนี้เป็นมานานเนี่ย
เป็นมา 4-5 วันแล้วตัวเอง
อ๋อผ่ายัง
ค้นพบฮะ
ฉอยัง
ยัง
เมื่อไหร่ฉอ
เรามีตังก่อน
ถ้าฉอแล้วบอก
ได้ทำไมอ่ะ
จะลอง แล้วนี่เพื่อนเราชอบแนวนี้เลย
เพื่อนนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออู
ชื่อสั้นชื่อสั้น
ชื่อสั้น
ขยันซอย
จริงเหรอ
สั้นแต่ชื่อ
และอะไรอย่างอื่นไม่สั้น
โอ้มันเริ่ม
เท่าไหน
นี่
เท่าแขนเหรอ
<laughs> นิ้วก้อย
พอแล้วกินข้าวดีกว่า
เฮ้ยขอบคุณมากเรากำลังหิวเลย
ไม่กูกิน ครับผม วันนี้ได้ไปมหาลัยมาไปเรียน อายมากคนมองทั้งมอเลย แล้วก็อบไอ้น้ำด้วย ร้อนหัวครับ นานด้วย ก็คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว รีบๆนอนดีกว่านะพี่นะโอเค ปิดไฟด้วยนะพี่ ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับภารกิจทั้งหมดของทางรายการ
ภารกิจเหรอพี่ เอาจริงๆเลยนะแม่งโคตร แม่งยิ่งนอนแวะขนนะพี่โอ้โหเจ็บ ตั้งแต่ตอนแต่งหน้าพี่ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ผู้หญิงเนี่ยไอเวลาเรียนเช้าๆเนี่ยไม่รู้แม่งตื่นกันกี่โมงตี 4มั้งเรียนทันได้ยังไงผมว่าผมเข้าใจแฟนผมมากขึ้นนะพี่ก็ไอภารกิจที่ทำเนี่ยทำให้มุมมองผมเปลี่ยนไป กวางถ้าเกิด เธอดูเทปนี้อยู่นะ เรามีเรื่องอยากจะบอกเธอว่า จริงๆแล้วอ่ะเธอไม่ต้องเติมแต่งอะไรให้มันมากมายแล้วหรอก เพราะถึงยังไงอ่ะเราก็ รักเธอให้เธอเป็นเธออยู่ดีอ่ะ ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผู้ร่วมรายการของเรา อย่าลืมว่าสิ่งที่ไร้สาระสำหรับคุณ อาจมีความสำคัญกับคนอื่นอย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลก แค่เปิดใจยอมรับ และทุกอย่างก็สวยงาม สำหรับวันนี้รายการของเราคงขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
เชี่ยชุดนี้นะพรุ่งนี้แล้วกัน
ครับ